ส่วนมากเดะนี่เพิ่นสิให้มื้อ
ค่ะ
มื้อที่สิออกเลยตอนเช้า
อืม
วันที่จะออกเท่านั้นบ่นะอ้น
พอตอนเช้ามื้อเลขออกเพิ่นก็สิไปจุดธูป บ่อยู่ตำหนักก็อยู่วัด
ค่ะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นให้ตัวใดค่ะ
ศูนย์เก้า เก้าศูนย์
ให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ต้องกลับนำ
เก้าศูนย์เลข แม่นเลขธูปเจ้าของน่ะหนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ
นี่เป็นเด็กจากปูเนาะค่ะ
เลขปู่เลยเพิ่นให้ตัวเดียว
อืม
เพิ่นสิให้ตัวเดียวบ่ให้ให้หกศูนย์
วัดเพิ่นอยู่ไสค่ะนาอ้นขออนุญาต
นี่เข้าไปนี่ก็ผ่านบ้านก่อนนี่ชื่อวัด วัดนี่ล่ะวัด
ค่ะ
อืมเพิ่นสิให้ตัวเดียวตลอด
แม่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ก็ตามที่ เอ่อ FC นะคะ บอกว่าอย่าลืมให้มาตามนะอ้น เข้ามาแล้วจักงวดก่อนนะอ้น
บ่แม่นงวดที่สิบสองบ่ระยะนี้
สิบสองงวดติดเนาะอ๋อสิบสองงวดติดนะคะ FC คือเข้ามามือนัดสิบเอ็ดวันนี้เลขออกก็เลยเป็นสิบสองเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สิว่าคือบ่เห็น
บ่เห็นแล้วจะตังลงผู้เดียวเนาะ
เห็นแต่เลข อั่น จุดธูปบ่สี่เก้าสาม
กับเลขมักเลขชอบ
ครับ กับเลขมัก
อืม
เพราะว่า
เราบ่ได้มามื้อนั้นน่ะ แต่ว่าได้ลงทางเพจอยู่ แต่ว่าทาง YouTube น่ะบ่ได้ แต่ว่าเจ๊ตังน่ะเลาได้ลงอยู่เด้อทาง YouTube เพราะถ้าบ่เชื่อว่าเลขถูกอีหลีก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้
ได้ลงแต่ช่องเจตังทาง YouTube
ค่ะ แมน
กับทางเพจบ่เจตัง
แมนค่ะทั้งทั้งเพจทั้ง YouTube ค่ะ
แต่เลขของน้าอ้นนี่เป็นเลขมาแต่ไสก็จ้าที่สิบสองงวดติดมานี่
ก็ปู่อยู่ในวัดล่ะครับ
จากปู่แต่เพิ่นสิให้เฉให้แต่มื้อเมื่อเลขออกเลย
ครับ มื้อเลขออก
อืม
คือเดาใจเพิ่นบ่ถูกแต่ส่วนมากเพิ่นสิให้ ส่วนมากเดะนี่เพิ่นสิให้มื้อ
ค่ะ
มื้อที่สิออกเลยตอนเช้า
อืม
วันที่จะออกเท่านั้นบ่นะอ้น
พอตอนเช้ามื้อเลขออกเพิ่นก็สิไปจุดธูป บ่อยู่ตำหนักก็อยู่วัด
ค่ะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นให้ตัวใดค่ะ
ศูนย์เก้า เก้าศูนย์
ให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ต้องกลับนำ
เก้าศูนย์เลข แม่นเลขธูปเจ้าของน่ะหนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ
นี่เป็นเด็กจากปูเนาะค่ะ
เลขปู่เลยเพิ่นให้ตัวเดียว
อืม
เพิ่นสิให้ตัวเดียวบ่ให้ให้หกศูนย์
วัดเพิ่นอยู่ไสค่ะนาอ้นขออนุญาต
นี่เข้าไปนี่ก็ผ่านบ้านก่อนนี่ชื่อวัด วัดนี่ล่ะวัด
ค่ะ
อืมเพิ่นสิให้ตัวเดียวตลอด
แม่น
สิบสองงวดติดแล้ว
ให้ตัวเดียว บ่ให้สามตัว
อืมให้เลขสอง
อืม
ให้ตัวสองตัวคือสามตัวนี่เพิ่นสิบอกหล้าไปจุดเอาเองหล้าไปขอเอง
ตัว
บอก บอก บอกผมเนี่ย
จ้า
ครับ
อืม
แล้วเพิ่นก็บ่จั่งใดล่ะเพิ่นก็บ่บอกผู้ใดแหม เพิ่นสิมาบอกไปถามไปถามอ้นเอาโลดจั่งซี้นะเพิ่นสิบอกแต่ผู้เดียว
อืม จ้า คันสมมติว่ามีมีญาติโยมเข้าไปหาปู่หรือว่าไปถามเลขนำปู่นี่เพิ่นก็จะว่าให้ไปถามอ้น
ครับ แม่น
อืม
เพราะเพิ่นบ่เอาทางนี้ เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ส่งเสริมทางนี้ไง
จ้า
เพิ่นพานะอ้นคนเดียวเท่านั้น
เพิ่นเป็นพระ ครับ
นะคะ อยากได้เลขก็คือต้องมาถามนะอ้นเนาะสรุปก็คือจะเป็นสิบสองงวดติดนะคะ FC เนาะงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบสาม
แม่น
เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เป็นงวดที่สามนะคะ อันนี้อ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างหยังอยู่บ่คะน้าอ้น
ตอนนี้เฮ็ดศาลปู่ ศาลปู่ ศาลเจ้าที่ปู่อินกับแม่ย่า
ศาลปู่ศาลย่าอยู่ไสค่ะ
เตรียม อยู่ในวัดครับ
อ๋ออยู่ในวัด
ขึ้นโครงขึ้นหยังแล้วใส่หลังคาแล้ว ก็เหลือแต่เฮ็ดฝ้า มุงชายข้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ผู้คนสิอนุญาตให้เข้าไปกราบนมัสการเข้าไปถ่ายทำได้บ่นะมีจังใด
คันเข้าไปนี่ยังบ่แน่ใจครับ ต้องต้องไปขออนุญาตเพิ่นก่อน
อืม ขออนุญาตเพิ่นเนาะ
เราก็ไปถ่ายเบิ่งสถานที่ซื่อๆแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ
หา
เออคันเข้าไป
หาเป็นยังบุญ
คันเข้าไปสภา ไปถ่ายสถานที่ได้อยู่เดะเนาะ
ก็ใส่น้าอ้นถามปูก็ได้
เฮ็ดในวัดน่ะ
ก็ให้น้าอ้นเข้าไปแล้วก็ถามเพิ่นถ้าบ่สะดวกก็เราก็
อืม
ก็น้าอ้นเป็นคนเป็นคนอันนี้เฮาทายน้าอ้นหั่นล่ะเฮา
มาถ่าย แม่น
อืม
แค่อยากให้ FC เพิ่นเห็นว่านี่ทางวัดเพิ่นกำลังสร้างเพื่อ FC
อืม
เจ๊สิอยากเข้าไปมื้อนี้บ่ค่ะ
เพิ่นอยากร่วมทำบุญ
บอกบุญซื่อๆแหมบอกบุญ
เออให้น้าอ้น
บ่อยากเข้าไปบ่ค่ะ
FC
จ้ะ
อยากเข้าไป
ถ้าสมมติผู้ให้แนวทางมาบอกน้าอ้นให้น้าบดน้าอ้นมาบอกต่อ
เนาะ นี่แหละ ก็ผ่านน้าอ้นคือเก่าแต่ว่าเราแค่อยากเบิ่งว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดบุญหยัง
แมน สั่งหยัง
เพื่อมีสายบุญอยากร่วมสร้างนำจังซี่เนาะ
สร้างหยัง แม่น เพื่อเพิ่นอยาก
อ่าเดี๋ยวหนูโทรบอกให้ค่ะ แต่ว่าหนูบอกเกินรอไว้แล้วล่ะว่าเจ๊อยากเข้าไปเบิ่งวัด
จ้ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นไปไปเขา
เราอยากเป็นสะพานบุญซื่อๆดอกนะ
ค่ะเพิ่นกำลัง
จ้ะ
กับ
สร้างอยู่ค่ะ
อืมหา
เนาะ
เฮาก็บ่บ่
อ่า
ได้
ไปบ่ทายปู่ดอก
เดี๋ยวหนูโทรบอกให้ไป
ครับ
ใช้
เลยก็ได้
ให้
น้าอ้น
ค่ะให้อ้น
น้าอ้น
นี่ล่ะเป็นผู้เป็นสื่อกลาง
พาไปนะ
ครับ
ให้น้าอ้นเป็นเอ่อสื่อกลางสื่อหลักอยู่แล้ว
เป็นสื่อกลางค่ะ
เพราะว่าปู่ท่านก็บอกว่าให้น้าอ้นคนเดียว
ค่ะเพราะปู่เพิ่นบ่
อืม
ค่ะ
สนับสนุนทางนี้
อืมมัน
แมน
มันมันผิด
มันมัน ผิดเพิ่นคือว่าล่ะ
ครับ ผิดวินัยผิดกิจของ
สงฆ์เพิ่น
ค่ะ
สงฆ์
ค่ะ
การน้าอ้นเป็นสื่อเฮาก็เป็นสะพานบุญต่อให้ FC อีกเพื่อมี
แมน
FC เพิ่นได้โชคได้หมานำเพื่อเพิ่นอยากร่วมทำบุญหรือว่าบางคนเพิ่นบ่ได้โชคได้หมานแต่ว่าเพิ่นอยากทำบุญเนาะ
เฮาก็มาเอาเลขนำน้าอ้นเอ่ออยู่แล้วนะคะแต่ว่าเลขเฮาบ่ได้ไปถามปู่ดอก
อืม แต่ว่างวดบางหันนาอ้นหมานคือเก่า
ไปไปได้เลยค่ะ
จักงวดแล้วก่อนนาอ้น
บอกหลวงพ่อแล้ว
สิบ่สิบสองแล้วบ่คันว่า
สิบสอง
สิบสองอ่ะ
งวดนี้งวดที่สิบสาม
งวดต่อมางวดที่สิบสาม
ค่ะงวดที่สิบสาม
อืม
โอ้ยอยากถามอยู่ว่าน้าอ้นฝันบ่งวดนี้
ฝันอยู่
แหน่
ฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันเห็นแต่เณรคือเก่านั่นล่ะ
ฮะ
อืม
อื้อ
อืม
เณรก็มาบอกมาหามายาม เป็นหยังบุกับเณรองค์นี้
ฝันเห็น
ทัน ทัน ทันได้ถามทันได้นั่งเบิ่งช่วงนี้บ่สำบายนำ
ค่ะ
อ๋อ
เคยเห็นเพิ่นบ่ค่ะ
ไข้ บ่เคย แต่มีเณรองค์หนึ่งที่ธุดงค์มา
ค่ะ
มานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สิไป สิไปทางภูพานมาสามองค์
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นนั่นประมาณคล้ายคล้ายว่าเพิ่นหิวข้าวเนาะ เลยถวาย
อืม
อาหารเพิ่น ถวายน้ำเพิ่น
ค่ะ
ถวายปานะ ถวายเครื่องดื่ม เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น
อืม
นั่นล่ะ โอ้ยขนคิงลุก
ในฝัน
บ่
บ่อีหลี
อันนี้ อันนี้อีหลี อันนี้อีหลี เณรรูปนี้นี่อีหลี
อ๋อ
คือเพิ่นย่างธุดงค์มา
อืม
บัดได้ฝันเดะ
ในฝันก็ แต่ว่าบ่แม่นเณรรูปนี้เดะ
อืม
เขามาหามาถามว่าสิเฮ็ดหยัง สิทำหยัง ไผสิช่วยว่าซั้น ก็เลยว่าสิช่วยทางใดได้ถามเณร
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบ่ปากรู้แต่ว่าสิช่วย
อ๋อ
คันสิช่วยก็ฟ้าวช่วยฟ้าวเฮ็ดพาเฮ็ดพาทำแหน่
โอ้ยให้เหมือน
แม่นผู้ในฝัน
เด้อ เออ
สีซอย
อืมสิช่วย
อืม
ช่วงนั้นก็ว่านาคมาก็เว้าแบบเดียวกัน
ค่ะ
แต่บ่ได้ถาม
อืม
ลืมถามเพิ่น
ค่ะ
สิได้ถามเพิ่นอยู่คันเพิ่นมาอีกเพิ่นมาอยู่หยัง
ถามเพิ่นแหน่เด้อให้เพิ่นมาซอย
อืม ถามเพิ่นเด้อ
อือให้เพิ่นมาซอยเฮ็ดซอยสร้างทางวัดเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสร้าง
แม่น
เนาะ
จังซี่เนาะ
เพราะว่าสายบุญเพิ่นกับเบิ่งน้ำเฮาอยู่เดี๋ยวนี้
จ้ะ
บางคนก็ถือหรือบ่ถือเพิ่นก็อยากทำบุญนำเนาะ
อืม
นะคะเฮาก็สิได้
แต่ว่าได้ยินนะอ้นว่ามีเลขมักเลขชอบแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นมักแล้ว
มักตัวใดจ้ะ
เลขสามตัวเจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
สามศูนย์กับเจ็ดศูนย์
สองตัวสามศูนย์เจ็ดศูนย์ถามที่ไปที่มาได้บ่ค่ะ อันเลขมักนี่มีที่มาบ่
อะไรครับ มี
เป็นจั่งใดคะน้าเอิ้น
อืม
ก็ไปนั่งเอาอยู่นั่นล่ะอยู่บ้านวัด
อ๋อเป็นเลขจิตสัมผัสเลขนั่งเอาบ่ค่ะ
แม่น
อืม
เลยถามว่าสิให้ต่อเลยบ่ปู่ให้คืออธิษฐานจิตเอา
ค่ะ
ค่ะ
สิจั่งใดก็นั่งเบิ่งก็ได้ยินเข้าหูก็ว่าเจ็ดสามศูนย์เนี่ยคันหูบ่แว่ว
อืม
เลขตัวนี้นี่เขาหูสามตัวเลย
แม่น
เจ็ดสามศูนย์นะคะ FC
เป็นได้ยินเสียงแม่นบ่
ได้ยินเสียง
เสียงคนเว้าประมาณนี้บ่จ้าเฮ็ดจั่งใด
แม่นครับ เสียงคน
เสียงผู้ชายผู้หญิงค่ะ
ผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
เข้าใส่หูเลยป่ะคะ
เว้าใส่หู
ตัดหมดทุกโตเลยนะอ้นแล้วตัดแต่เจ็ดศูนย์กับสามศูนย์แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ ตัวบ่มักมันเจ็ดสาม
อ๋อ
เว้าใส่หูคือ เลขหยังก่อคะน้าอ้น
หือ
เลขหยังเกาะเป่าใส่หู
เจ็ด เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
มาซึมบอกนั่นล่ะเพิ่นมี
อ๋อพิมพ์ใส่หูเลย
อธิษฐานถามก่อนจุดธูปมื้อวานนี้วันพระเนาะ
ค่ะ
ก็เลยขึ้นไปขึ้นดอกไม้ขึ้นเฮ็ดประจำผลไม้ก็เปลี่ยนดอกไม้เป็นหยังอยู่ศาลอยู่ตำหนักครับอยู่ในวัด
ค่ะ
เฮ็ดให้เพิ่นตลอด
วันพระพอดีเนาะ
คือ ครับ
ก็จะเฮ็ดทุกวันพระแม่นบ่ค่ะ
แสดง แสดงว่าอันผู้อันนี้น่ะเพิ่นเคยมาบอกตลอดแม่นบ่มาซิมใส่หูตลอดทุกงวดอยู่บ่จ้ะ
แม่น บางเทื่อก็เห็น บางเทื่อก็เป็นเสียงมา
อ๋อเพิ่นเพิ่นนี่สิมาบอกซุงวด
เรานี่ล่ะขอเพิ่นซุงวด
แม่นบ่ อืม
อืม
เพิ่นก็สิบอกอยู่
คือเฮาซื้อซื้อซุงวดแล้วก็ได้ซุงวด
แม่นครับ ไปซุงวด
ค่ะ
ก็บอกเพิ่นว่าอย่าให้เคลื่อนให้คลาด
แล้วมันสิเข้าซุงวดอยู่บ่นะอ้น
ส่วนมากสิเป็นเลขปู่นะที่บอกเขา
ส่วนมากเขาเลขคู่
เขาเลขปู่
เบิ่งงวดนี้สิเข้ากันกับเลขอ่ะที่น้าอ้นแล้วนาง
เลขนำเอา
แต่นะตัวที่ได้นี่นอกเสียจากบ่บอกผู้ใดเดะเต้นอยู่แอกอยู่เดะ
บ่
ว่าจังไดก่อนค่ะ
สามตัวนี่ตัวที่ถามเพิ่นนี่อธิษฐานถามนี่
ค่ะ ว่า
คันบ่บอกผู้ใดสิถูกแต่เจ้าของจั่งซี้แหมคือว่ามันเป็นบารมีมันเป็นดวงมันสมพงษ์กันหรือว่าจั่งใด
อืม อืมจ้ะ
อันนี้ยังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
ว่า
เห็นบ่น้อก็เสียง
น้าอ้นเขาใหญ่ไปมองกันข้างในนี่จะบอกค่ะมัน
เสียง
น้าอ้นแฮ่งเว้าดีอยู่แต่ว่าเสียง
เสียงรถไหม
เดี๋ยวให้เพิ่นให้น้าอ้นเพิ่ง
ค่อย
ไอ้น้าอ้น
อืม
ตัวเลขซะก่อน
โซ่เลขก่อน
FC ก็ต้อง
แล้วเราค่อยเข้าไปวัดอีก
ค่ะ
ไปเทิงเสียงรถติด
เนาะ ค่ะ
เสียง
ถนนเทิง
แนวทาง
ค่ะเบิ่งแนวทาง
นี่เป็นเลขนั่งซื้อขอเพิ่น
เลขมักครับแนวทาง
เลขมากเลขมาก
กับมักชอบน้ำเนาะค่ะ
เป็นสามศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่แหละสามตัวเจ็ดสามศูนย์
ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
อืมตัวนี้อยากมักเลยตัวนี้
อ่ะเลขชอบ
เลขคู่ถาก่อนบ่ทันได้ได้
เลขปูตรง
ค่ะ
ครับ
วันที่หนึ่งเลยแมันบ่ค่ะ
เลขคู่ต้องวันที่หนึ่งได้
วันหวยออก
เมื่อตอนเช้าก็ไปแต่เที่ยงเที่ยงบ่เกินเที่ยงดอกเพิ่นสิให้เขาเข้าถามเพิ่น
ค่ะ
สิได้บ่เกินเที่ยง
ขึ้น
นี้เป็นเลขมากเลขชอบน้าอ้นยกขึ้นอีกจักหน่อยเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวสิไล่สดบอก FC เลย
อืม
อันนี้จะเป็นเลขชอบด้วยพี่น้อง
เลขชอบอันนี้กับนั่งขอปู่
เลขนั่งเอาเนาะ
เป็นเสียง
อธิษฐานเอา
เป็นเสียงมาซิม
เป็นมา
กระซิบบ่ก็ก็ว่ากระซิบเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นเป็นกระซิบออกมา
ซ้ำใส่หูเจ็ดสามศูนย์บ่ค่ะ
ครับ
ตัดเล่นเจ็ดสามเจ็ดศูนย์และสามศูนย์นะคะ FC
สามตัวหางเดียว
อันนี้เราสิไปไสก่อน
อย่าหันมาทางนี้นะคะนะออน
วันนี้หลังจากนี้เราสิไปไสไปวัดบ่
ไปวัด
ก็ให้น้าอ้นเพิ่นพาไปเบิ่งว่าหมองใดที่เพิ่นสิเอ่อเทื่อ
ไป ขออนุญาต
FC เพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเนาะที่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างสิแม่ค่ะ FC แต่ว่า
หม้องหม้องที่ว่านี่ที่เพิ่นให้9009น่ะบ่ค่ะ
แม่นครับ
อ่า
อืม
ตรงที่สิบที่มาสิบสองงวดติด
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็จะพาน้าอ้นไปเดี๋ยวเนาะอยากให้เบิ่งเนาะสถานที่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะอ่ะขอบคุณนะอ้นนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะโอน
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามไปที่วัดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตามต่อ สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยว